ดินที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชจะต้องเป็นดินที่ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคย วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องตัวฮิวมัสหรือ humic acid นะครับ ปัญหาน้ำท่วมฝนชุกดินแฉะ ปัญหาน้ำท่วมรากแก้ไขปัญหาด้วยตัวโพแทสเซียมฮิวเมตซึ่งจะเป็นหัวข้อที่เราพูดคุยกันในวันนี้ เรื่องของฝนชุกดินแฉะปัญหาน้ำท่วมราก ว่าเราจะมีการใช้ตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยในรูปแบบอย่างไร เพื่อนๆที่นิยมใช้แนวทางบำรุงดินอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมนะฮะดินที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชจะต้องเป็นดินที่ระบายถ่ายเทน้ำและอากาศได้ดีนะครับดินที่ระบายถ่ายเทอากาศได้ดีก็จะต้องเป็นดินโปร่งฟูร่วนซุยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับนอกเหนือจากค่าความเป็นกรดแล้วก็ค่าความเป็นด่างกรดจัดเกินไปก็ไม่ดีด่างจัดเกินไปไม่ดีต้องให้มีค่า พี เอช อยู่ระหว่าง ห้าจุดแปด ถึง หกจุดสาม ตามสไตล์ของเราส่วนโพแทสเซียมฮิวเมตที่เราจะเอามาใช้เอามาช่วยในเรื่องของการทำให้เป็นดินดำน้ำชุ่มเป็นดินแบบป่าเปิดใหม่ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พี่น้องนะครับหรือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจว่าเราใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับเอามาทดแทนเนี่ยเอามาเติมมาเสริมเนี่ยพวกนี้ก็ได้ตัวฮิวมัสเหมือนกันตัวฮิวมัสเนี่ยเป็นตัวที่ซากพืชซากสัตว์เศษไม้ใบหญ้าร่วงหล่นทับถมหมักขยายมีหัวเชื้อจุลินทรีย์มีอะไรกระจายไปทั่วทับถมเป็นหลายสิบหลายร้อยปีแล้วเขาก็จะเอามาใส่ในกระบวนการผลิตโพแทสเซียมฮิวเมตส่วนใหญ่ก็จะมาละลายกับด่างพวกโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะหรือจะเป็นตระกูลอื่นๆแต่ส่วนตัวฮิวมิกหรือโพแทสเซียมฮิวเมตของเราเนี่ยละลายกับด่างโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เพื่อให้เกิดการแบ่งแยกเป็นการแยกชั้นให้เกิดฮิวมิกฮิวมินแล้วก็ฟูลวิกไอตัว humic acid นี้ที่ผมพูดถึงปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็เพราะว่าเพื่อนๆที่ใช้แล้วเนี่ยมันก็มีฮิวมัสมีฮิวมิกมีฮิวมินมีฟูลวิกอยู่ในเนื้อดินเหมือนกันแต่เพื่อนๆจะต้องใช้ประจำหรือถ้าจะหมักปุ๋ยก็ต้องหมักให้ ยาวนานหมักประจำหมักยาวนานมันจึงจะเกิดตัวฮิวมิกฮิวมินฟูลวิกโดยธรรมชาติแต่ถ้าใส่ไปเพียงเดือนสองเดือนหรือเพาะปลูกนะตัดตอซังฟางข้าวอะไรเรียบร้อยนะเผาทิ้งพวกนี้พวกฮิวมัสฮิวมิกอะไรต่างๆนี่ก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อเนื้อดินทำให้ดินนั้นก็มีอินทรีย์วัตถุมีฮิวมัสมีฟูลวิกฮิวมิกฮิวมินไม่เพียงพอดินที่ไม่มีฮิวมัสไม่มีโพแทสเซียมฮิวเมตไม่มีฮิวมินไม่มีฟูลวิกเพียงพอดินพวกนี้จะกระด้างแข็งเอาจอบขุดก็จะกระเด็นกระดอนเหมือนดินคนที่ปลูกไม้กระถางคนที่ปลูกไม้กระถางแบบเป็นมืออาชีพนะเขาจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยตรงบริเวณเวลารดน้ำลงไปเรื่อยๆเนี่ยตรงก้นกระถางเนี่ยเขาจะชะเอาพวกอินทรีย์วัตถุไหลไปกับน้ำถ้าเป็นดินที่ไปขุดเอามาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีฟองขาวเหมือนกะทินะเรารดน้ำทุกวันอินทรีย์วัตถุฮิวมัสฮิวมิกฮิวมินฟูลวิกก็ชะไปตามก้นกระถางทุกวันจากดินใหม่ดินดีดินที่เราปลูกพืชปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับอะไรดีๆอยู่พอปลูกไปสามเดือนสี่เดือนแล้วทำไมดินดินมันแข็งระบายถ่ายเทน้ำไม่ดีอันนี้ฮะคือโดยตรงเลยคือพวกฮิวมัสฮิวมิกฟูลวิกฮิวมินไม่มีมีน้อยการแก้ปัญหาพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้พวกโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับโพแทสเซียมฮิวเมตเป็นชื่อการค้าของตัว humic acid ที่เป็นชื่อสามัญทำไมใช้ชื่อโพแทสเซียมฮิวเมตก็เพราะว่าเอาฮิวมัสมาละลายกับด่างโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็จะมีโพแทสเซียมอยู่ในองค์ประกอบของตัว humic acid จึงเรียกว่าเป็นโพแทสเซียมฮิวเมตพวกนี้นะครับคนที่ปลูกไม้กระถางไม้ใบไม้ดอกไม้ประดับถ้าลองใช้โพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยนะโรยไปที่บนกระถางสักหนึ่งช้อนแกงดินตรงนั้นก็จะเป็นดินดำน้ำชุ่มนะครับดินจะโปร่งฟูยิ่งถ้าใช้ร่วมกับพวกสารละลายดินดาน เอ แอล เอส สองเก้า ด้วยนะดินมันจะแตกตัวทำปฏิกิริยาเพราะว่าไอตัวสารละลายดินดานเนี่ยไปเป็นตัวกระจายเป็นตัวลดแรงตึงผิวของเนื้อดินทำให้ความชื้นอะไรต่างๆประจุแทรกซ้อนเข้าไปในเนื้อดินทำให้ดินเนี่ยเปื่อยยุ่ยส่วนตัวฮิวมัสเป็นตัวปรับโครงสร้างระบบนิเวศปรับความสมดุลช่วยทำให้ไม่เป็นกรดและด่างรวดเร็วย่อยสลายตัวเองนะครับออกมาเป็นประโยชน์ต่อพืชเพิ่มค่า ซี อี ซี หรือค่าความสามารถในการแลกเปลี่ยนประจุที่เรียกว่า Cation Exchange Capacity ตัวฮิวมัสนี่จะทำให้ดินเนี่ยดำน้ำชุ่มแต่สารละลายดินดานเนี่ยไประเบิดดินให้โปร่งฟูร่วนซุยสองตัวนี้เขาจะทำงานเหมือนพี่น้องกันทำงานได้รวดเร็วนะแต่ใน ระยะยาวดินมันเปราะโปร่งแล้วเนี่ยถ้าไม่มีโครงสร้างเหมือนมีแต่ปูนซีเมนต์พอนานๆไปเก่าไปอะไรมันก็เปราะแตกหักง่ายแต่ถ้าจะเสริมด้วยคอนกรีตเสริมใยเหล็กก็ใช้พวกหินภูเขาไฟภูไม้หรือภูไม้ซัลเฟตนะภูไม้ซัลเฟตนี่มันทำให้ดินโปร่งฟูร่วนซุยเหมือนกันแต่มันนานเพราะฉะนั้นไอ้สองพี่น้องสารละลายดินดาน เอ แอล เอส ยี่สิบเก้าถ้าร่วมกับตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยนะมันจะโปร่งฟูระบายถ่ายเทน้ำได้ดีแล้วก็ใช้ภูไม้ซัลเฟตเป็นเหมือนคานหรือเป็นเสริมใยเหล็กเสริมโครงสร้างดินมันก็จะโปร่งฟูร่วนซุยแข็งแรงไม่มับแน่นง่ายเพราะนั้นสมาชิกชมรมเกษตรปลอดสารพิษที่ติดตามเป็นแฟนคลับกันมายาวนานเนี่ยเขาก็จะใช้พวกหินภูเขาไฟร่วมกับโพแทสเซียมฮิวเมตไอตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยมันคือเศษซากพืชซากสัตว์พูดง่ายๆก็คือเหมือนปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพสำเร็จรูปชนิดหนึ่งหรือกึ่งสำเร็จรูปคือนำไปใส่ที่โคนต้นก็เป็นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ได้เลยแต่ถ้าเอามาผสมน้ำฉีดพ่นทางใบใช้เพียงแค่สามกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรเท่านั้นนะครับฉีดพ่นเนี่ยเหมือนฉีดปุ๋ยหมักชีวภาพเกือบทุกยี่ห้อเลยใบจะเขียวเข้มเป็นมันนะอันนี้กรณีที่เราประยุกต์ใช้เอาตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยนะครับมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพบางคนนี่ก็ไม่อยากจะหมักปุ๋ยชีวภาพจากข้าวสุกจากเศษผักเศษหญ้าเศษอาหารปลาทูนะเพราะว่าหมักแล้วเนี่ยบางทีคนไม่ชอบกลิ่นเหม็นไม่อยากมีกลิ่นเหม็นเนี่ยใช้โพแทสเซียมฮิวเมตสามกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรตักมาหนึ่งช้อนปลายช้อนกาแฟผสมน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นใบจะเขียวเข้มแต่ถ้าใส่ดินดินจะโปร่งฟูร่วนซุยนะครับดินดำน้ำชุ่มเนี่ยแหละที่เขาเรียกดินดำน้ำชุ่มคือดินที่ไม่ไปเผาฟางไม่ไปเผาเศษกิ่งไม้ใบหญ้าดินที่ป่าเขาลำเนาไพรหล่อเลี้ยงผักผลไม้ในป่าเลี้ยงสัตว์ป่านานาชนิดเลี้ยงนกโดยที่ไม่ต้องมีคนไปรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงเลยเพราะนั้นเราอยากให้ดินของเราเนี่ยเป็นดินที่ดินดำน้ำชุ่มตัวฮิวมัสเนี่ยมันเป็นตัวที่รวดเร็วสำหรับบอกบางคนบอกก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแต่ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปัจจุบันเนี่ยหมักกันกี่ปีนะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเต็มที่หมักไม่เกินปีนะครับแล้วก็เอามาใช้กันหมดละแต่ฮิวมัสหรือฮิวมิกหรือโพแทสเซียมฮิวเมตอาจจะเรียกว่าเป็นล้านปีก็ยังได้นะครับเวลาเขาจะผลิตก็ต้องไปขุดถ่านหินขุดลิกไนท์เจอพวกแร่ธาตุพวกนี้เป็นชั้นชั้นเป็น layer มันทับถมมาไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปีเพราะนั้นมันจึงเป็นปุ๋ยชีวภาพชั้นดีเป็นตัวปรับปรุงดินอย่างรวดเร็วแต่ถามว่าจะทิ้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไม่ได้เพราะว่า ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเป็นตัวที่เติมอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินราคาประหยัดที่สุดถ้าหมักเองได้หมักเองก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จเอาฟางมากองหมักรวมไว้เหมือนที่เคยเล่าแต่ถ้าท่านไม่อยากจะหมักไม่มีเวลาก็สามารถซื้อปุ๋ยอินทรีย์สำเร็จรูปก็ได้ของเราเนี่ยเราก็มีแร่ธาตุอาหารที่เอามาทำเป็นสูตรโดยเฉพาะผ่านการจดทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรด้วยสูตรของเราเองแล้วเราก็ให้พันธมิตรช่วยผลิตออกมาให้อันนี้ก็เหมาะสำหรับเกษตรนักธุรกิจปลูกเพื่อขายแต่ถ้าปลูกกินกันเองในครัวเรือนนะก็หมักเองทำเองก็สามารถมีทางเลือกได้หลากหลายนะแต่ที่แน่ๆการใช้โพแทสเซียมฮิวเมตหรือ humic acid จะทำให้ทุเรียนลองกองมังคุดพวกนี้ใช้ได้ในระดับไร่ใหญ่ๆร้อยไร่พันไร่ก็ใช้ได้เพราะมันใช้ไม่ได้เยอะอะไรทุเรียนก็จะไม่มีปัญหารากเน่าโคนเน่าเพราะคนที่ทำเนินดินขึ้นมาทำโคกขึ้นมาเนี่ยมีฮิวมัสมีโพแทสเซียมฮิวเมตเพียงพอดินก็จะเป็นดินดำน้ำชุ่มโปร่งฟูและร่วนซุยถือว่าเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราลดขั้นตอนในเรื่องของการเอาเศษไม้ใบหญ้ามาถมดินแล้วกว่ามันจะย่อยสลายกลายเป็นฮิวมัสฮิวมิกเป็นฮิวมินเป็นฟูลวิกอันนี้ก็เป็นเรื่องของใช้โพแทสเซียมฮิวเมตมาปรับโครงสร้างสภาพของดินให้โปร่งฟูร่วนซุยระบายถ่ายเทน้ำได้ดีช่วยพวกปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถางไม้ใบที่รดน้ำแล้วชะเอาอินทรีย์วัตถุในดินทิ้งไม่หมดเราก็ต้องเติมใช้ได้แม้แต่สวนยางปาล์มลองกองทุเรียนมังคุดทุกชนิดนะใช้ฉีดพ่นทางใบก็สามกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ข้างกระป๋องจะมีบอกนะฮะหนึ่งกิโลเนี่ยผสมปุ๋ยคอกได้หนึ่งตันหนึ่งกิโลนะครับเอาผสมน้ำราดปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราหมักเป็นธนาคารปุ๋ยหมักไว้ได้หนึ่งตันมันจะทำให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเราเปื่อยยุ่ยย่อยสลายจากจุลินทรีย์จากอะไรต่างที่เกิดความสมดุลตัวนี้เขาเรียกว่าทำหน้าที่เป็นตัวกลางตัวกันชนไม่ให้มันเกิดปฏิกิริยารวดเร็วไม่เป็นด่างจัดเมื่อสถานะดีเป็นกลางจุลินทรีย์ต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาเจริญเติบโตได้ดีเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับชอบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษคิดถึงไทยกรีนอะโกรผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ
I can make you feel free.